มอไซค์มาแล้ว แล้วมันปล่อยๆกันไม่ไหนรอบที่สามเนี่ย มันที่เป็นเวทร้อยสิบเดี๋ยวครับนี่
อ่า
เราขึ้นฝั่งนั้น
เอาไหนพาไปหน่อย อืมเอาขึ้นบันไดนี้เลยใช่ไหม
ครับขึ้นมาอะไรนี่
อืม
ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเอาตังค์อยู่ตรงไหนนะ
อ่าเสร็จแล้วเขาเดินไปตรงไหนที่เราเห็นน่ะ
นี่เขาขึ้นมาเอาตังค์อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อมาเอาที่พานนี่อะนะ
ครับ
ไหนอืม
แล้ว เมื่อเช้ามารอบหนึ่งนะครับ มาเอาตังค์ไป
เสียว่ามันเป็นยังไงเห็นเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้ครับ รอบแรก
มารถอะไร เดินมาหรือยัง
เดินมาครับ รอบแรก รอบที่สองขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคน แล้ว
สองคนนี้เป็นผู้ชายทั้งคู่
ผู้ชายทั้งคู่ครับ
แล้วจากนั้น
จากนั้นก็อีกสักพัก แล้วก็เดินมากับหมาสองตัว ก็ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ก็มา มาเดินมานี่ เดินมานี่ มายก มายกว่าจะ อันนี้ว่ามันเป็นขวดเหล้าแต่มันไม่ใช่ นี่มายกนี่ยกนี่แล้วก็เหลียวหาเหลียวหาก็เดินมานี่ นี่เดินมานี่ เดินมานี่พอดีพอดีมันจะเห็นผม ผมขึ้นมาฝั่งนั้น มันก็กลับลงมานี่ เดินลงมานี่ แล้วก็เดินออกไป
อืม แล้วตอนที่เขาเห็นเรานี่เขาวิ่งหนีไหม
ไม่ไม่วิ่งครับเดี๋ยวก็เดินลงมาปกตินี่แหละ เดินลงมานี่มาใส่รองเท้านี่ก็เดินออกไปนี่กับหมา
อืม
สองตัวเดินออกไป
อืม
พอดีเดินเดินไปเลี้ยวตรงสีสามแยกนั่น ก็เดินไปตรงสี่แยก ก็เลี้ยวเลี้ยวไปนู่น ก็ออกไปต้นโพออกไปต้นโพขึ้นไปตรงเมน หน้าเมนหนองคอง
เขามาแล้วครับ
เอาเขาว่าจะเอามอไซค์มา มอไซค์อยู่ไหน
มอไซค์เขาเออรถหมูเขารถหลาน เขาอยู่บ้านเดินนู่น
เราขึ้นไปบ้านเขาได้ยังไงอ่ะ
ขึ้นไปกราบไปไหว้มา
ไหนไอ้มอไซค์อยู่ไหน
อ๋อตอนครั้งแรกนะครับ
ฮะ
นี่รอบสองผม
บ้านอยู่ไหนก่อนนะฮะ
อยู่บ้านพึ่งครับ
บ้านพึ่ง
เออ
พูดนะ
ครับบ้านเดิน
เลยบ้านเจ้าคอไปพอ
ครับเลยบ้านเดิน
ไปเอา
ไม่ใช่
ไปหยิบมานะ
นะ
นะครับ
ยี่สิบบาทตีแค่นะเดี๋ยวพวกผมไปเช็คกล้อง
ครับ
เปิดกล้องดิเปิดกล้องบ้านไอ้เจ้าเม
มึงนะ ไปเติมร้านไหนครับ
ผมถามเขาว่าผมขึ้นไปคนเดียวครับ
ไปคนเดียว
ครับ
เติมนี้